สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาพบกับ บ่าว nonghan กับหนุ่มไทยใหญ่
อีนะครับ
อีกแล้วนะครับ สำหรับ วันนี้ขอขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมและ มาให้กำลังใจผมสองคนนะครับ
หนุ่มไทยใหญ่กับ บ่าว nonghan นะครับ แค่ที่เรียกว่าอย่า อย่ามีก็เรียกชื่อชื่อผู้สื่อเพื่อชื่อ 我这那里还过去马克思嘞，还过去阿佩戴嘞，你给度假来嘞，你下嘞，我妈讲到我嘞，
เขาเรียกอะไร
讲到我。
จะง้อ นี่ครับ มากิน
นี่นะครับ
จะง้อนะครับ จะง้อ
แค่ที่เรียกอย่างนี้ก็จ้าเลยแค่ที่เรียกเอาวิ่งเอาวิ่งเอาวิ่งเอานี้ที่ผ่านเลยจะจ้าละเลย
ครับเชิญทุกท่านนะครับมากินวันนี้เมนูอะไรครับ
นี่
เมนูอะไร
อืม
วันนี้เมนูเมนูอะไรครับเนี่ย ตำ
ตาม กลุ่ม
กุ้งสดครับ
ระเบิด
ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับลุยกันเลยครับ
ผู้ทำเพนนะครับ
เออไม่พูดทำเพลง
อ่ะลุย
อะไรพูดจะ เชิญพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ มารับประทาน กับบ่าว nonghan กับหนุ่มไทยใหญ่นะครับ
หนุ่มไทยใหญ่อี้นะครับ
อืม
เนี่ย ข้าวปุ้นนะครับ
มันแข็งแล้วนะ มาตรงนี้หน่อยนะ
อะไร
เนี่ยเส้นเส้น
นี่ครับข้าวปุ้น
อืม บางทีก็ ลงคลิปผู้เดียวนะครับ เพราะ เวลามันไม่ตรงกันครับ
เยอะ
เส้นขนมจีนครับ
โอ้โหสุดยอดครับ ครับ กุ้งสดนะครับ กุ้งสดๆเลยครับ
เหงื่อแตกแล้วครับ เหงื่อแตกแล้ว
เผ็ดนะครับ
ทำไมแขกขึ้นหมดยังไง หืม
สุดยอดครับนี่ครับ เอาล่ะ อืม
อืม
อืม เป็นแซ่บๆนะ
ครับผม เป็นแต่แซ่บเด้อมาครับ
มาครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ
อืม
อืม
แซ่บบ่
แซ่บดี อืม แซ่บอีหลี
เรื่องของแซ่บเนาะ
อร่อยแบบอย่าบอกให้พี่น้องรู้นะครับ
อืมเอาออกเลย
ปูบ้านผมเรียกว่าอาจิ อาจิกู
อาชีพกู
ปูนะครับ ถ้าเป็นกุลก็จะเรียกว่า กูแกวะ กูแกวะนะครับ
แซ่บป่ะ แซ่บอีหลีไม่อยาก
ไม่ยาก
สดน้ำ เสียงดังๆหน่อย
นี่
อืม
ทำมิซะเด กินข้าวภาษาพม่าเรียกว่าทามิซะเดนะครับ ภาษามนเรียกว่าน้ำหมอ อาตูน้ำหมอ ภาษาเขาเรียกว่าฮอจจา อาบูอาดาอาลีฮอจจาเนี่ย ภาษาจีนกันเรียกว่าเคย吃饭呀，这天采访我吃不得。
อืม
อืม
เป็นแมงอย่างนี้เหรอ อืม แมง โอ้ยอะไรตัว
อืม
ด้วยของหวาน กล้วยสักลูกนะ
นี่ครับ
อืมบางวัน
กล้วยกินกับน้ำจิ้มนะครับ
สุดยอดไหมครับ
อืม
สุดยอดเลยครับ อ่า
มัน กูเตะ
อร่อยนะครับทุกคน
อันเนี้ยแปลก หมู
เออครับ อย่างนี้ก็เรียกเชงอชิมยานะบาเตเวเล่เจ้าชิจ้าเปียวเล่นี่ แม่จ้าเวนะบาเต ถ้ามึงมีคอเล่ ใครเล่เนี่ย ซอกดตีเล่อาซูลูลาโกอาจินีลาเล่กดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์เลยเขากดกระดิ่งลาเล่เพื่อจะพาที่หมูเล่เอาเบอร์จ้า
คลิปตำกุ้งสดก็ ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วก็กด กระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตาม คลิปต่อๆไปนะครับแล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้
นุ่นไทยใหญ่อีอี
กับบ่าวnonghan ด้วยนะครับ จะได้มี กำลังวิ่ง วิ่งสู้ฟัดครับ จะได้มีกำลังวิ่งสู้ฟาดทำคลิปใหม่ๆมาให้ท่าน พ่อแม่พี่น้อง ได้รับชม กันต่อๆไปนะครับ ถ้าไม่มีพ่อแม่พี่น้องก็ คงจะไม่มีผมสองคนวันนี้นะครับ ก็กราบขอบพระคุณมากเลยนะครับที่อุตส่าห์ มาเป็นกำลังใจแล้วก็
รู้สึก
มา แวะมาชม กับผมสองคนนะครับ คลิปไอ้ตำ
ตำกุ้งสด
กุ้งสดก็ เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ
บ๊ายบาย
ลาไปก่อนนะครับวันนี้ครับ บ๊ายบายบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย สวัสดีครับ